สวัสดีค่ะ ใครกำลังเบื่อเจ้าหนอนยกมือขึ้น <laughs> ตอนนี้นะคะหนอนมันกำลังระบาดที่บ้านพี่กุ้งนะคะ อันนี้เป็นบอนลูกไม้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำ นี่ก้านดำไหมคือดำจริงๆเลยนะคะตัวนี้ ดูสิคะเพื่อนๆ เผลอแป๊บเดียวนะคะ น้ำยาที่ใช้ที่บ้านหมดนิดเดียวนะคะ แป๊บเดียวเขากลับมาจากใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ดูสิ เกลี้ยงเลย เหลือเท่านี้เลยนะคะ งั้น เดี๋ยวพี่กุ้งแนะนำตัวที่พี่กุ้งใช้นะคะ อันนี้เขาก็รอ รอใหญ่ขึ้นนะ ปกติที่บ้านพี่กุ้งจะใช้ตัวนี้ค่ะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของเขานะคะ ช่วยกำจัดเชื้อรา แก้ปัญหาหนอนและแมลงศัตรูพืชนะคะ พวกเพลี้ยไฟไรแดงนี่ โดนกำจัดสิ้น <laughs> ด้วยกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ ตัวน้ำส้มควันไม้เขาจะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเนาะ พวกสัตว์แมลงอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยชอบ ด้วยกลิ่นที่เป็นกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ พวกสัตว์แมลงอะไรพวกนี้ก็จะไม่ค่อยชอบนะคะ ทีนี้ของพี่อ่ะมันใกล้หมด มันเหลือนิดเดียวก็ว่าจะไปซื้อนะคะ คืนเดียวเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ จากใบ จากใบใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ คืนเดียวเท่านั้น อันนี้โชคดีนะคะที่ว่ามาเก็บเขาออกไปได้ทันนะคะ ใบใหญ่ๆอย่างเงี้ย เหลือเท่านี้เท่านั้น มี <laughs> มีนะคะที่แบบตื่นมาเดินมารดน้ำต้นไม้มาดูต้นไม้ เหลือแต่ก้านอย่างเดียวให้เรา <laughs> ช้ำใจเล่นนะคะ ก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะสำหรับหนอนถ้าเราไม่ได้ทำโรงเรือนให้เขาเนาะ พี่เลี้ยงกลางแจ้ง ถ้าเราไม่ได้ทำโรงเรือนเนี่ยก็ ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ที่เราจะเจอหนอนเจอแมลงเจอหอยอะไรพวกนี้นะคะ ก็ดูแลกันไป คิดซะว่าตอนนี้เราก็แบ่งๆปันเนาะ แบ่งๆปันกันไป เพื่อรักษาระบบนิเวศ <laughs> นะคะ ก็วันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆที่กำลังมีปัญหากำลังเบื่อเลยเจ้าหอยนะ กำลังเบื่อเจ้า เอ้ย ทั้งเจ้าหอยทั้งเจ้าหนอนน้อยนะคะ ก็ อืม อยากจะหาบ้านให้น้องนะคะ ก็ใช้นะคะ น้ำส้มควันไม้นะคะ ขับไล่ ไล่น้องออกจากบ้าน หาบ้านให้น้องนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่พี่กุ้งใช้ก็คือ เอ่อ กากกาแฟค่ะ กากกาแฟที่ เอ่อ พี่กุ้งก็จะไปขอจากร้านกาแฟที่กินประจำนะคะ เอามาตากแดดให้แห้ง หรือว่าถ้าเราจะใช้เดี๋ยวนั้นเลยก็เอามาผสมน้ำนะคะ แล้วก็ราดรด รดต้นไม้รดโคนเขาได้เลยนะคะ กลิ่นของกาแฟก็ช่วยไล่แมลงได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่จะไม่ได้ดีเท่าเต้า เอ่อ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าเจ้า เอ่อ น้ำส้มควันไม้นะ แต่ก็ช่วยได้เหมือนกัน ถ้าเราไปกินกาแฟมาแล้วก็ขอกากกาแฟเข้ามาด้วยเลยนะ เอามาใช้รดใช้ราดเพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้เราได้เหมือนกันนะคะ โอเค วันนี้พี่กุ้งมาแอบมาบอกเท่านี้ละค่ะ เผื่อใครกำลังกลุ้มใจเกี่ยวกับหนอนนะ